จีเอส คาลเท็กซ์ แพ้เรดสปาร์คหมดลุ้นเข้ารอบสุดท้ายวอลเลย์บอลลีกเกาหลี วันที่ 7 มีนาคม 2567 การแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-2024 รอบ 6 จีเอส คาลเท็กซ์ โซลต้นสังกัดของดาริน ปิ่นสุวรรณ บุกไปเยือนเรดสปาร์คของเมกาวาตี สตาร์ทีมชาติอินโดนีเซีย MVP ลีกเกาหลีเลขแรก เกมนี้ดาริน ปิ่นสุวรรณไม่ได้รับเลือกเป็นผู้เล่น 6 คนแรก แต่เมื่อได้โอกาสลงเล่นเธอก็โชว์ผลงานได้ดีตามมาตรฐาน เก็บกวาดแดนหลังเนียนกริบ ผลปรากฏว่าเรดสปาร์คเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะ จีเอส คาลเท็กซ์ 3-0 เซต 25-13 25-21 25-19 ส่งผลให้เรดสปาร์คเก็บเพิ่มเป็น 61 คะแนน รั้งอันดับ 3 ของลีก ส่วนทีมอันดับ 4 จีเอส คาลเท็กซ์ มี 51 คะแนนเท่าเดิม ทำให้ จีเอส คาลเท็กซ์ หมดลุ้นเข้ารอบสุดท้ายแน่นอนแล้ว เพราะทีมอันดับ 4 จะได้เล่นเพลย์ออฟ ก็ต่อเมื่อจบ 36 นัดรอบปกติ ทีมอันดับ 3 และอันดับ 4 คะแนนห่างกันไม่เกิน 3 คะแนน แต่ตอนนี้ทั้ง 2 ทีมเหลือโปรแกรมแข่งอีก 2 นัด มีช่องว่าง 10 คะแนน ต่อให้ 2 นัดที่เหลือเรดสปาร์คแพ้รวดและ จีเอส คาลเท็กซ์ ชนะรวดก็ตามไม่ทันแล้ว ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ